สวัสดีกัน ด้วยเลยนะครับ ก็ว่าวันนี้ก็พบกับรายการ RealKunG Tv วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในMinecraft part ที่สองนะ แต่ว่ารอรอเด็กเฮ้ยสองสาม
สามไม่ใช่เหรอ
part สองอันก่อนมันทำไม่สำเร็จก็คือแม่งลืมเปิดไมค์เว้ยก็เลยไม่ไม่เอาลงคลิป แล้วคราวนี้ก็มีแขกผู้รับเชิญเหมือนเดิมครับ คนยอ ไอเด็กคนหนึ่งครับแบตมันหมดพอดีฮะ เดี๋ยว เฮ้ยบูมเข้ามา
หาเรื่อง
รอแป๊บ
ลบเลย
อ่า นี่ไงครับ คุณบิ๊กบูมฮะ
ไอ้
channel บิ๊กบูมชื่ออะไร ยังไม่ได้สร้าง
เออ ก็ยังไม่ได้สร้าง
เอ้า ประตูหาย กล่องหาย โอเคบิ๊กบูม เมื่อกี้มันหลุด ไปหาตัดไม้ทำไม มันทำประตูอะไรให้เสร็จก่อน
แต่ว่าดาบอะไรไม่หา
โอเคนะ ก็ของผมหายไปหมดเลย ไอ้เหี้ยแม่ง พลาดคลิปเดียวหายหมด
เออแต่เขาก็ไม่
นะ
ในไร่สักของแชมป์พี่เลียวไม่ชอบใครครู
ไม่ชอบครูทุกคนครูดุ ดี
ไม่ชอบครูโกไม่ชอบครูผิว ไม่ชอบฮะ
ครูโม ครูแตงโม
ครูอะไร ครูอะไรอีกนะ ครูกระสอบปุ๋ย ครูกระสอบปุ๋ยถุงใช่ไหม
เฮ้ยครู ไม่ครูสอบปุ๋ยใจดี โอเคนะก็
หนูไม่ชอบตอนรอบกองไฟตอนคนเชิญไฟอ่ะตัวแบบ พี่เลียวได้ได้ลุยโคลนไหม
พี่ได้ลุย
แล้วได้ลุยน้ำไหม
<laughs> น้ำไหน
น้ำลงโคลน
อืม ได้ลุย
เหรอ คนชนะใช่ไหมถึงจะได้ลง แต่คุณคุณครูบอกว่าคุณครูบอกผิด แล้วเขาโอ้ยอย่าขอ
โอเคนะฮะ ก็ขออภัยด้วย มันจะมีเสียงเสียงดังบางครั้งเหมือน part ที่หนึ่งนะครับ ก็ขอขออภัยไปหลายรอบแล้ว แต่ว่า part ที่สอง part ใหม่แล้วเพราะว่ามัน มันในนั้นเว้ย แม่งกูลืม ลืมกดอะไรไม่ลืม กด กดอัดเสียงด้วยกูลืมแล้วก็ขออภัยด้วย แล้วจะมีเสียงลำโพงเสียงนะก็คอแคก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 นะครับ ขออภัยอันนี้ก็ขออภัยไปอย่างส่วนหนึ่งนะ
พี่เลียวนั่งไขว่ห้างดิ ไขว่ห้าง ไขว่ห้าง บีบแผลดิไขว่ห้างนั่งไขว่ห้าง
ฮะ
นั่งไขว่ห้าง
เปิดห้างไง
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอา
เอาขาพันกันอ่ะพี่
เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่า โอเคนะ เหลืออีกสองนาทีนะ เพราะว่าใกล้ถึงบ้านแล้ว
เพียวกั้นจมูกไว้บอกเพียวมันตด
อ่าฮะมันทำไม
โอเคนะ ก็ ก็อาจจะสร้างพวกประตูหรือว่าไปขุดเหมืองทำเตาเผาบิ๊กบูมเออพูดถึงเตาเผาแล้วบิ๊กบูมมึงไปทำอย่างวะ
เออกำลังท
โอเคนะก็พอสร้างเตาเผาเสร็จก็อาจจะคราฟกระจกหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ต่อจากตรงนั้นต้องตรวจสอบเป็นเวลา
ถอย
โอ้ยเหลืออีกเยอะอยู่
พ่อค้าเดี๋ยวถอย
โอ้ไอสัตว์กูก็คิดไปซะน้อยหน่อย โอเคนะก็ ไม่ได้ใช้โปรแกรมไหนอ่ะนะเด็กมันแนะนำโปรแกรมนี้ก็ใช้โปรแกรมนี้อ่ะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันคือโปรแกรมอะไร
เอาเรื่องเลย
แล้วที่นอนจะนอนตรงไหนพี่กุม กูจองตรงนี้
นอนข้างนอกบ้าน
กูจองตรงนี้ กูจองตรงนี้
ำพี่เลียวขอ เอ่อ ใส่ไม้ลงไป
โอเคเอาเลย โอเคนะก็ ตอนนี้มันใกล้จะถึงบ้านผมแล้วอาจจะไม่อาจจะจบคลิปเร็วนิดนึงหรือไม่ก็อาจจะต่อ
ตอนนี้อัดกันกี่คนอ่ะ
อาจจะต่อนะฮะก็ดูก่อน
อัดกัน ใครพี่เดียวใคร ใคร พี่เลียวใคร ใคร
ใกล้พี่ใกล้ลงแล้ว
ฮะ
พี่ใกล้ลงแล้ว
ถาม
ใครท
ใครเปิดเนี่ย
อย่างมึงกาคิดมากลุงมากอีเหี้ย
คุย เงียบจังเลยวะ
ก็มันจะห้าม
เชื่อสกูหอมพดแล้วไม่ลงแล้วไอ้เหี้ย
พอค่ะขึ้นค่ะ ปวดหัว
ไอ้เหี้ย
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว
งูร่าง เหี้ย
โชนมโจปี้อนาจารแล้วอีเหี้ย โชนมโชเปียอาจจะเจออะไร ไอ้วันไม่ขอ
โอ้น้องโตปิ๊กแล้วไอ้ที่
พองตาย
ดาราแก้ผ้า
เย่เย่เย่พี่เลียวจะลงแล้วค่ะจะได้ไป
โอเคนะก็ผมใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับก็อาจจะแคส
โอ้รีบใกล้ๆปิดเลย
เฮ้ย
ค่ะ
โอเคนะก็
เย็บเป็ด
โอเคฮะเหลืออีกสี่นาทีก็อาจจะแคสทันหรือ บุญบุญกรรมกูไม่ถึงก็อาจจะไม่ถึงนะ
เลขสามนาที เลขสองนาที เลขหนึ่งวิ
อ้ายให้กูสร้างบ้านเสร็จก่อนค่อยถึง
ไม่มีทาง เลขสามวินาที ไอ้ไม่ใช่เลยสี่นาที
โอเคนะก็ เฮ้ย
เอ้ยโทษที ระวัง
ฟุตลุด้า โอเคนะก็อาจจะเป็นอาจจะไม่ทันแล้วล่ะกูว่าเพราะช่วงนี้ผมอาจจะไม่มี intro นะแต่ว่าก็พยายามทำอยู่แต่ว่า มันยากเกินไปที่ผมจะทำแล้วมันต้องจะต้องอัดคลิปแล้วก็ทำเองด้วย
พี่เดียวช้างมาอยู่ตรงหน้าพี่เดียวน่ะ
โอเคนะอาจจะจบ
รีบไปไปเลยรีบไปไปเลย
ครบ อาจจะหมดเวลาเร็วไปนิดหน่อยเกินกำหนดนะครับก็ จะขออภัยเป็นแบบขออภัยด้วยนะ
อ๋อ ห้านาทีบรรลุธรรมรู้ โอ๊ยแกอยู่ไม่ทันถึงห้านาทีบรรลุธรรมหรอก
ทำไมไอ้พี่มันพูดอะไรวะ
หนูร้องได้จนจบเพลงเชื่อไหม
โอ้คุณร้องพี่ร้องได้จนจบเพลง
ไม่ดูอะไรเลย โอ้ยฟังตั้งแต่เสียงร้องได้จนจบเพลง
เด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 
ไม่ได้จนจนตรงตรงตรงท่อนเกือบจะสุดท้าย
มันต้องห้านาทีบรรลุกรรม
เดินเข้าไปใน
ไป
โอเคฮะมีเสียงมาหอนแล้ว
โอ้ยหยุดหอนได้คนลงเด็ก
เห็นภาพ
ไป
ฉัน
เล่นยา
เพล
แล้วก็พูดว่า
โคตรว่า
ข้ามเลยค่ะ หนูรู้ทันนะตอนแรก
ผมเลยติดยา
เป็นเรื่องพันยาว่า เรียวอยู่ที่หอนได้ไหม
จะไม่เลิกยา
เฮ้ยใครขังหมา
ไม่ทิ้งมอง โอ้ยใครปล่อยหมาออกมาเนี่ย ทำไม
โอเคนะ
รีบไปไป
หมดเวลาแล้ว
พูดอะไรไม่รีบไปไปเลย
โอเคอีกสองนาทีนะครับผมก็จะหมด
รีบไปไปเลยรีบไปไป
ก็
คนดินมันก็ต้องมีกัน
สุดท้ายจะติดมัน
ทำไมกันนั้น ทิ้งไป แล้วเลยกันมากระตูนไหม ทำมัน
ทำได้เยอะแบบนี้
ร้องแบบนี้จะไม่ทักไปหาเพลงหน่อย
แสดงว่าไม่ธรรมดาเองไปดูดกัญชา
กัน นั่นเป็นแบบนี้
หรือไง โอเคฮะก็อาจจะมีแฮป ปาร์ตี้ happy slow ride นะอยู่บนรถก็อาจจะเสียงดังนิดนึง
รีบปิดเลย
โอเคฮะได้กระจกมาสำเร็จ
หนูสิต้องทนอ่ะ
โอเคนะกระจกแม่งก็สำเร็จแล้วก็
ไม่ใช่มัน
เออแต่ว่าอย่าลืมรีบปลูกข้าวด้วยนะครับ
ผม ก็ โอเคนะเดี๋ยวก็ทำ part สามเอาเลยเนาะพี่ภูมิ
มาม่า
โอเค ขอแค่แกะ
โอเคฮะก็ให้คุณบิ๊กบูมเขาฆ่าแกะก่อนบิ๊กบูมฆ่าแกะ
จะไปฆ่าหมา
แล้วเก็บไว้ในกล่องเร็วใกล้ถึงบ้านกูแล้ว
หนึ่งสอง ในสามวิหนึ่ง
โอเคนะก็
สองสามสี่
ชิบหายแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเนื้อคู่พี่จ๊อบ
โอเค อาจจะ
สิบ
อีกห้าสิบวิผมก็อาจจะแคสคนนี้
เก็บไว้ในบล็อกด้วยเฮีย
เร็ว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 บิ๊กบูม
สิบเจ็ดสิบแปด
เสพมันสุดท้ายจะติดมัน
เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ผมจะเลิกวันนั้น โอเค อย่านับดังมันไม่ได้ยินเสียง
ยี่สิบแปด
โอเคนะก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงก็จะมีหมาหอนเยอะๆแล้วก็หมาเห่าหนึ่งตัว โอเคนะ
ใช่ไหมถึงบ้านพี่เดียวแล้วจบ
ไปไปไป
ยี่สิบแปดแล้วครับยี่สิบเจ็ด
ยังเห็นไอ้ช็อกโก้อะ
ยี่สิบหกยี่สิบห้า
ยังเห็นไอ้ช็อกโก้อะ
ช็อกโก้มันตัวแค่นี้ น่ารัก โอเคนะ
หนูแล้วก็ไปสับพี่
ยี่สิบ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดโอเคนะก็
สับอะไร มันที่น่าสัก
ลาก่อนพี่บูม
แล้ว
ลาก่อนลาก่อนนะครับคนดูพี่บูม
ถึงแม้ว่าไฟจะแรงเท่าไรกัน
มึงนั่งอยู่นั่นน่ะบุ๊ก โอเคฮะถึงบ้านผมแล้วก็
อันนี้อะไร